สวัสดีท่านผู้ชมนะครับ ตอนนี้ผมก็อยู่ที่มหาวิทยาลัยราชภัฏจันทรเกษมนะฮะ ก็วันนี้มาส่งเอกสารนะฮะ ตรงนั้นก็คือตึกคณะศึกษาศาสตร์นะฮะ และนี่ก็คือตึกสร้างใหม่นะฮะ ตรงนั้นก็คือหอส้มตำเป็นโรงอาหารนะฮะ แล้วข้างหลังก็เป็นตึกคณะมนุษย์นะฮะ คณะของผม ส่วนอันนี้ก็เป็นซุ้มสาขาของผมเองนะฮะ สาขาภูมิศาสตร์ประวัติศาสตร์เชิงท่องเที่ยวนะฮะ เห็นตอนนี้เขากำลังปรับปรุงนะฮะ มีแคมป์คนงานมาอยู่ตรงนี้นะฮะ เขาก็จะสร้างเป็นลานกิจกรรมอเนกประสงค์นะฮะ นั่นแหละ ในอนาคตก็อาจจะเอาไว้ใช้รับน้องนะครับ แล้วตรงนู้นแต่ก่อนก็เป็นบ่อปลาบึกนะฮะ ตอนนี้เขาก็กำลังบูรณะอยู่นะฮะ แล้วนู่นนะฮะ ไฮไลท์ของสาขาภูมิศาสตร์ประวัติศาสตร์เชิงท่องเที่ยวนะฮะ ของซุ้มสาขาเรานะฮะ ก็คือหลักกิโลนะครับ และนี่ก็คือสนามกีฬาในร่มนะครับ สนามกีฬาในร่มนี่ก็เป็นที่ออกกำลังกายด้วย แล้วบางทีก็มีการจัดงานจัดคอนเสิร์ต จัดพิธีไหว้ครูหรือพิธีสำคัญอะไรต่างๆนะฮะ แล้วก็บางครั้งก็มีหน่วยงานราชการจากข้างนอกมาใช้พื้นที่จัดงานตรงนี้ด้วยนะฮะ ส่วนตรงนี้นะฮะก็แต่เดิมก็เป็นบ่อปลาบึกนะฮะ บ่อปลาบึกนี่แล้วก็จะมีเต่าด้วยนะครับ แต่ตอนนี้เขากำลังน่าจะกำลังจะถมบ่อนี้นะฮะ แล้วทำเป็นลานกว้างๆนะฮะ เอาไว้ให้นักศึกษารุ่นต่อๆไปได้ทำกิจกรรมนะฮะ ส่วนตรงนี้ก็คืออาคาร 15 ชั้นนะฮะ หรืออาคารจันทรากาญจนาภิเษกนะครับ ข้างล่างก็จะมีโรงอาหารนะครับ และนี่ก็คืออาคาร 29 นะครับ ตรงนี้นะฮะ ตึก 29 หรือตึกไอทีนะฮะตรงนี้นะครับก็คือสระว่ายน้ำของมหาวิทยาลัยราชภัฏจันทรเกษมนะฮะ เป็นสระขนาด 25 เมตรนะครับ แล้วตรงนี้ก็มีร้านอาหารนะฮะ แต่ช่วงนี้เขายังไม่เปิดนะฮะ เพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วงโควิดนะฮะ นักศึกษาก็เรียนออนไลน์นะครับ นี่ผมก็ไม่ได้เข้ามหาลัยมาเป็นปีแล้วนะฮะ ที่มาเรียนหนังสือนะฮะ เพราะว่าโควิดนะครับ เพราะว่าเทอมปี 4 เทอม 1 เราก็เรียนออนไลน์ทั้งเทอมนะฮะ เนื่องจากสถานการณ์โควิดที่ระบาดหนักนะฮะ ตอนนั้นก็มีล็อกดาวน์ด้วย ตอนนี้เขาก็น้องๆก็ยังคงเรียนออนไลน์อยู่ฮะ เพราะว่ายอดผู้ติดเชื้อในแต่ละวันก็ยังคงสูงนะฮะ แต่เขาก็ปลดล็อกเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจนะครับ ส่วนตรงนี้ก็คือร้านค้าสวัสดิการนะฮะ มหาวิทยาลัยราชภัฏจันทรเกษมนะฮะ แล้วข้างบนก็จะมีสาขาดนตรีไทยด้วยนะครับ นี่นะฮะ ส่วนตรงนี้ก็เป็นอาคาร 34 นะฮะ เป็นอาคารเรียนรวมนะฮะสำหรับเอกพละนะครับ นี่นะฮะสระว่ายน้ำนะฮะ มหาวิทยาลัยราชภัฏจันทรเกษมนะฮะ ส่วนตรงนี้นะครับก็คือสนามกีฬากลางแจ้งนะครับ มีสนามฟุตบอลแล้วก็มี ลู่วิ่งนะฮะ แล้วตรงนี้ก็จะมีสแตนนะฮะ เอาไว้ใช้สำหรับ ให้นักศึกษาได้ทำกิจกรรมด้วยนะฮะ สนามกีฬานี้ก็ทำกิจกรรมแล้วก็มีแบบทำพิธีต่างๆนะฮะที่สำคัญนะครับ แล้วก็ ตอนเย็นนะฮะก็จะมีบุคคลภายนอกนะฮะมาออกกำลังกายนะฮะตอนเย็นแล้วก็ตอนเช้านะฮะ เพราะว่าเป็นพื้นที่สาธารณะนะครับ แล้วตรงนู้นแล้วบางทีนะฮะก็ เปิดพื้นที่ให้นักศึกษาได้ทำกิจกรรมนะฮะร่วมกันนะฮะ อาทิกีฬาเถาเหลืองนะฮะซึ่งเป็นกีฬาของ รวมทั้งมหาวิทยาลัยเลยทุกคณะนะครับ ส่วนตรงนี้ก็คือตึกนวัตกรรมนะฮะ หรือตึกของแพทย์แผนจีนนะฮะ หรือวิทยาลัยการแพทย์ทางเลือกนะฮะที่จันทร์เกษมก็มีคณะแพทย์เหมือนกันแต่เป็น แพทย์แผนจีนนะฮะหรือแพทย์ทางเลือกนะครับ ก็ ข้างบนนี้ก็จะมีห้องประชุมนะฮะ ก็มีห้องประชุมไว้สำหรับ ประกวดดาวเดือนอะไรอย่างนี้ฮะประกวดดาวเดือน แล้วก็มีปฐมนิเทศ ส่วนตรงนี้ก็คือตึกอธิการบดีนะฮะ แล้วตรงนี้ก็คือซุ้มประตูมหาวิทยาลัยของเรานะฮะ แล้วก็ตรงนี้นะครับก็คือคณะวิทยาศาสตร์นะฮะมหาวิทยาลัยราชภัฏจันทรเกษมนะฮะ แล้ว อาคารสีม่วงๆนี่ก็คืออาคารมหาจักรีสิรินธรนะฮะหรือศูนย์ประสบการณ์วิชาชีพนะฮะจันทร์เกษมปาร์คนะครับเป็นศูนย์ประสบการณ์วิชาชีพที่เกี่ยวกับการโรงแรมนะครับก็จะมีนักศึกษาที่ฝึกงานเกี่ยวกับการท่องเที่ยวและการโรงแรมมาฝึกงานที่นี่รวมถึงมีรุ่นพี่สาขาผมบางคนนะฮะก็ เคยมาฝึกงานที่นี่ด้วยกันเหมือนกันนะฮะ ที่จันทร์เกษมปาร์คนะครับ ส่วนตรงนี้นะครับก็คือโรงเรียนสาธิตอนุบาลจันทร์เกษมนะฮะ ก็คือเปิดสอนตั้งแต่ระดับอนุบาลจนถึงระดับประถมศึกษานะฮะโรงเรียนสาธิตอนุบาลจันทร์เกษมนะครับ แล้วที่เห็นอยู่ตรงนั้นก็คืออาคารศาลอาญานะฮะ ตอนนี้นะครับผมก็กำลังจะขึ้นรถเมล์กลับบ้านแล้วนะฮะ คลิปต่อไปไปเที่ยวที่ไหนไปทำอะไร ไปกินอะไรที่ไหนต่ออย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ช่อง YouTube Travel by Teak นะครับวันนี้ไปแล้วนะฮะขอบคุณสำหรับการติดตามนะครับสวัสดีครับ